สว่างสวัย ถ้าโยมท่านใดจำได้ แว่นที่หนึ่งให้กล่าวว่าพุทธังชัยมังคลัง แว่นที่สองธัมมังชัยมังคลัง แว่นที่สามสังฆังชัยมังคลัง ถ้าจำไม่ได้ให้กล่าวว่าชัยยะชัยยะชัยยะนะโยมนะ เออเออแว่นที่หนึ่ง อัก คี เออ สีวิสุทธิ์ แล้วจึงจดเน เอ แว่นเทียน เวียน ไป พิธีการนี้เป็นพิธีการมงคล โยมจะได้ยินพิธีการนี้ก็ในเมื่องานพิธีมงคลเท่านั้นถ้าเป็นงานอื่นโยมก็คงไม่ได้เห็นนะโยมนะเป็นพิธีการศักดิ์สิทธิ์ ต้นใบสีเปรียบเหมือนเป็นต้นไม้ขององค์พระพุทธเจ้าหรือว่าเทพไทยเทวานะโยมนะ เออ แว่นที่สองลอง ลงมา เออ ครุฑธราชเนื้อ ดวงอาจ เอยปราดเปรียว เอยเป็นเกลียวเครื่อง บายต้นนี้แปลว่าข้าวสีนั้นแปลว่ามงคล เป็นข้าวที่มงคลในวันนี้นะโยมนะ เมื่อกี้ต้องขออภัยไม่ได้บอกกับโยมก่อนต้นใบสีนี้ เดี๋ยวจะกล่าวให้ฟังนะโยมนะ เออเออ แว่นที่สามตาม ตำรา เออ ดังวิเศษ บุญเนก เสกสรร เอ เทพนม อันนี้ได้กี่กี่รอบแล้วจ๊ะสองรอบแล้วใช่ไหม รอบที่สองแล้วใช่ไหมเมื่อกี้เนี่ยอ่าจ้ะอ่าจ้ะจ้ะ เออเออ เวียนท่า อุณาโลม เออ ท่องชัยยักษ์ กล่าวว่าทักเอ ยชัยมัง เอ ยคลัง แม่ครัวทำกับข้าวใช่ไหมเนี่ย เนาะ ได้กลิ่นมันหมูทอดเลยนะ เออเออ เวียนซ้าย ไปขวา เออ มาบรรจบ เวียนสามเอ ยมาให้ครบเมื่อ เอ ตามตำรา ได้สามรอบแล้วเนาะสามรอบแล้วที่รอบนี้ใช่ไหมครับ เออ เออ ญาติกามา ประชุม เออ มาลุมล้อม ต่างพร้อม เอ ยน้อมพิธี เอ สีมงคล เดี๋ยวตอนที่โหราได้เป่า แว่นเทียนให้เจ้านาคอ้าปากรับควันสามครั้งนะครับ แล้วเดี๋ยวตอนที่ ตอนที่แว่นเทียนหรือว่าตอนที่เป่าเทียนนั้นเดี๋ยวพระจะโห่สามครั้งนะโยมนะโยมรับหิ้วให้ดังๆนะ รับหิ้วให้ดังๆนะโยมนะ ดังๆนะ ดังให้ร่ำรวยเลยนะ โฮ แม่สาธุ อยากดังกว่านี้ได้ไหม ขอให้ดังกว่านี้ได้ไหมได้นะ ใครหิ้วดังกว่านี้รวยอยู่แล้วก็ขอให้รวยยิ่งยิ่งขึ้นไป ใครหิ้วดังขอให้สตังค์เต็มกระเป๋าเลยนะโยมหนาเออ แม่สาธุ เดี๋ยวลาที่สามลาสุดท้ายเอาให้ดังกว่านี้เลยนะ เออใครหิ้วดังให้สตังค์เต็มกระเป๋าเลยนะจ้ะ โยมไม่ใหญ่ท่านใดใส่ฟันปลอมถอดฟันปลอมทิ้งก่อนนะ รับหิ้วให้ดังๆนะโยมนะจ้ะ อ่ะอ่ะอ่ะช่วยกันนะช่วยกันนะ โอ้ ยังนะยังนะยังนะอย่าเพิ่งนะยังนะยังนะอ่ะโอ้ ยังเดี๋ยวยังไม่หิวอย่าเพิ่งหิวโอ้ โอ้ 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 สาธุสาธุสาธุ สัพพมิ่งมงคลจะประเกิดแต่ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านวันนี้ที่ได้มาร่วมสวดของเจ้าปรีชาทัพฤทธิ์วันนี้ปัดทุกข์ปัดตกปัดโรคปัดภัยปัดเคราะห์เสนียดอะไรสูญหายไปสิ้นทุกคนทุกท่านเถิด เดี๋ยวพิธีการต่อไป เป็นพิธีการเรียกมิ่งชิงขวัญ ให้โยม จะลุกก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะไม่ลุกก็ไม่เป็นไรนะเพราะว่าจะได้รอผูกข้อมือเรียกมิ่งชิงขวัญให้กับเจ้านาคถ้าใครลุกไหวก็ก็ลุกได้นะถ้าลุกไม่ไหวก็นั่งแช่ตรงนี้ไปก่อนนะนะโยมนะ รู้นะจ้ะจ้ะลุกไม่ไหวได้ใช่ไหม ไม่ไหวแล้วเนาะปวดขาเหยียดขาให้เต็มที่เลยโยมจ้ะ เดี๋ยวตอนนี้เป็นวิธีการเรียกขวัญนะครับเดี๋ยวให้วิธีการเรียกขวัญก็จะมีผูกข้อมือให้กับเจ้านาคนะครับผู้หญิงก็ผูกซ้ายผู้ชายผูกขวานะครับก็เดี๋ยวให้คุณพ่อคุณแม่เอ่อเป็นคนผูกก่อนคนแรกเนาะเรียกมิ่งชิงขวัญในวิธีการเรียกมิ่งชิงขวัญนั้น